สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่วงสายๆ 7-8 โมงเช้า ตอนนี้กำลังเตรียม เอาเงินใส่ ซองนะครับเพราะว่ายอด
ว่ามีแต่ต้มตีนนี่สิ
เงินแสนกว่าบาทนะครับผม จะเป็นของใครบ้างตอนเย็นมาลุ้นกันนะครับ นี่ครับนี่มีทำบุญมี
ฮะ
นี่
มี
นี่นี่นี่ครับแต่
มีหมูอยู่
คนละเท่าไหร่มาลุ้นเอาเองนะครับอุ้ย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 หล่น คนละเท่าไหร่เรามาลุ้นเอาเองนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง
เอ้ารถตู้ไผละย่างไป เพราะว่าแต่รถตู้
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อ๋อ
โอ้ย อะไร ทำอะไรกินจ๊ะ
ตีน
อู้ยตีนคงจะเปื่อยมากเลยเนาะตีนหนูก็เปื่อยมากเลยนะ
ดู
เพราะช่วงนี้ไม่ได้ขัด
ใช้ยานะ ขี้ผึ้ง ทาลงไป ฮ่องกงฟู้ดใช่ไหม
โอ้ย ไม่เป็นตีนข่อยงามขึ้นยังนี่
<laughs>
บ่แตกเหิมคือตีนอันอีสลงเด้
เขียดอยู่บ่ได้มัน
บรรยากาศ
นี่
เดี๋ยวเราก็จะกินแล้วแต่เรามีอาหารแล้วนะครับรู้สึกจะเป็น ปลาทอดนี่แหละ
แจ่วกับปลาทอดแม่กำลังจะทอดปลาแดก
อันนี้คือแจ่วเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ใช่ตำเมื่อคืน
สุดยอดแล้วครับ
ตำเมื่อคืนไม่ยังไม่ได้ลุยหรอก นี่ชาพอจะกินค่อยเอาพริกลง
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใส่ในถ้วยใครกินเผ็ดน้อย
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอเคเริ่มเดือดแล้ว เดือดแล้วก็จะเก็บไว้ นี่บ่มีแขวก็กินได้รูดออกเลยนี่เห็นบ่
สุดยอดมากเลย
ซุปเปอร์ตีนไก่ นี่ เขาเรียกซุปเปอร์ตีน เราจะทำอาหารอย่าง ไป
เฮ้ย สวยไหมเนี่ย มาชมหน่อยสิ มาชมรถป๊าป๊าหน่อย โอ้โฮ มาขายของเหรอ
โอ้ดีค่ะ
มาขายของเหรอ
ขายประกันให้คุณกานต์ชัยค่ะไม่รู้มันอยู่ไหน
โอ้มีแล้วประกัน คันนี้ประกัน
<laughs> อันนี้บ้านรถพ่อ
แต่หน้าอย่างเธอไม่ผ่านหรอก ขายประกัน
เอ้ ยสวยจังวะ
เปิดดูหน่อย เปิดดูหน่อยพู้น
อุ้ยลูกอมด้วยอยากกินลูกอม
เพิ่นให้บอกมึงรถงามเพิ่นอยากกินลูกอมเสย
สวยไหม
อุ้ยมีตังค์เยอะเลย
เอา
เอา
สวยอยู่เด้อพ่อ
เปิดมึงดู
อุ้ยคือกวางแท้
เอารถตู้เนาะ บ่ทันได้เอาเบาะเอาหยังออกอยู่บ่ทันได้เฮ็ดหยัง
ให้นอนน้ำเนเด้อพ่อ
โอ้
อันนี้คือ
สภาพ
บ่สิมาเยี่ยวใส่รถกูเด้อ นอนได้แต่ห้ามเยี่ยว
เออนอนได้ครับเดียว
เออ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเบลลำพล
อ๋อ
OFFICIAL นะคะตอนนี้เราก็
สะออนแตอนน้ำเพิ่นน้องเนี่ยเพิ่น
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ยอด
ใส่เกิบขึ้นรถกูอีกอีห่ามึงเอ้ย เขาให้ถอด
อุ้ย
บ่แม่นดอกเว้าเล่นซื่อๆเหยียบรถ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเดี๋ยวอย่าเฝ้า
อืม โอ้ อุ๊ย ดารามา
สวัสดีค่ะ
เพื่ออย่างเพื่ออย่าง
เพื่อหยังของมันบุ เพื่อหยัง
อีฟอร์อย่าไปเห็นมือหนึ่งเท่าเลยนะ เท่าได้ไหมเห็นมือหนึ่ง
อัน มีดโกนหนวดอยู่ในลัง มันต้องใช้
เออ
โอ้
เครื่องโกน
โอ้แสดงความยินดีกับคุณพ่อครับแต่รถงาม
อุ้ยสวยสวยสวย
ปังไหม
รถสวยมากเลย
จะไปทำอยู่แต่ว่ารอเงินก่อน รอถูกหวยก่อน
พูดง่ายมันดี
เอ้า ถึงหวยบางวันที่แล้ว
เลขใหญ่บ่ถูก ถูกเลขลาว พอดีจุบกับเลขใหญ่เขาหัก
ถึงเลยแล้ว
เออมาเก็บของเก็บกระเป๋าอย่างดีเนาะคิดดีดีนี่
เออวิน่ารักแห้งมึง เป็นช่องเป็นช่องเลย
เออ
อุ้ยมีอันนั้นน้ำอีหยังนะ
โอ้ย
จัก อิหยังบุ
แต่อันนี้ก็นอนแสบไปแห้งเลยนี่เนาะ
แม่นบ่นอนนี่แล้ว
อันนี้เอาบ่ออกแห้ง
เฮ้ยคนละสั่นคนละ
อลังการเลย
ไม่จะเอาพวกนี้ออกหมดเลย
สั่น
แล้วก็เอาไว้แต่นี่
แม่นเออโอ้
อันนี้บอกอันนี้ไป
อันนี้ก็จะปูที่นอน
เฮ้ยกวางมาคักเลย
ปานเฮียนวะ
หือ
ปานเฮียนแล้วบัดทีนี้
ว้าย นี่แหละรถ รถคือบ้านเนาะ
อันนั้นห้องน้ำเดี๋ยวว่าเรื่องเงียบกับทวนเนี่ย
ไม่ก็ทำเป็นรู เจาะรูแล้วก็นั่งขี่เลยไหม
อุ้ยมัน
มีไผเห็นเราเด้เนาะ เจาะรูนั่งขี่ลงเลยไหม
กวางมาคักเลยแม่
โอ้ยสะออดเพิ่นเนาะโอ้ยเพิ่น
เจาะรูแล้วก็นั่งขี่ลงเลย
สวย
พ่อซื้อแอร์ใหม่บ่
ไหนแอร์เก่าแอร์นั่นแหละ
เอาบ่
เห็นบ่นี่ล่ะพี่น้องขยันอดออมถ้าถ่ายคลิปนี่ล่ะมัน
อืม
อันนี้มันเอาไว้เฮ็ดหยังนี่พ่อ
สิได้แนวเป็นสถานได้
แย่หี โอ๊ย
น้ำระบายออก
ไม่ออก
น้ำเวลาเปิด
บ่มืออันนั้นแหละไลฟ์สดว่าเด้อมีคนบอกว่า อยากก็ป้ายทะเบียนรถพ่อกานต์ชัยได้ไหม
อืม
เอาดึงจีบเด้อสักเจ้า
เจ็บหนัก ข้อยก็เจ็บคือกัน
นึกทีมแล้วบ่ ไหวนึก
เรียกจิมจั่งใด
ไอ้พ่อไปเจิมแล้วบ่พ่อ
เจิมแล้วพ่อเจิมให้แล้ว
นั่น
นี่น่ารักแฮงวะ
โอ้นี่มาจากศูนย์ล้วนๆเลยเนาะ
เออ
ป้าดว่ะ
เอาสีรถมันบ่คือกันกับตัวนั้น
โอเคบ่
คือกันบ่
อันนี้ขาวกว่าบ่
เออ มันก็ขาวส่ำกันล่ะ อันนี้ก็เช็ดเนาะ
อันนี้มันมาใหม่แม่ไอ้
อืม มันต้องไปเคลือบสี
โอ้
ติดอันนี้สติกเกอร์การแกะการใช้วิเลสิต
บ่ติดเดะ
บ่ติดบ่
เวลาเข้ารีสอร์ทเขาสิรู้
เอาบ่โอ
เพิ่นว่าโอ๊ย กานต์ชัยมารีสอร์ทเขาสิว่า
้ อืมเนอะ
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวรถศิลปินดังผ่านเดี๋ยวคนสิมารบกวน
เออผาชนะใดเลย
เออคนสิรบกวนแม่นบ่ได้บ่ได้ครับคนสิแล่นนำ
ติดทางหลังเนาะภาชนะใดใจดำ
อืม
คนสิแล่นนำมาส่องก็โอ้ยเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะจั่งซี้นะ
เพราะว่าติดผาชนะได้ใจดำมันหลายหลายมือละหลายเดือนแล้วเขาบ่หูจัก
บ่รู้ต้องเพลงใหม่
โอ้
ต้องหาเพลงใหม่มาเฮ็ด
ว่าพ่ออีกแล้ว แต่สะออนดีว่ะสุดยอดเลย
รถคือบ้าน
อีหลี
สวยอ่ะแบบ
ถ้าเป็นหมอลำนี่รถก็คือบ้านอีหลีล่ะ
แม่น
เออมันคันใหญ่แบบ
มันอยู่แต่น้ำรถอีหลีแหม เดินทางตลอดเนาะ
แม่น
ออกงานนี้เขางานนั้นออกงานนั้นเขางานนี้
โอ้ยแต่สะออนนำบัดนี้เนาะให้ไปเข้าไปงานขี่รถ โอ้ปานผู้บริหารได้เลย
โอ๊ย ลองเบิ่งซั้นแหล้ว
อีหลีเอาอีหลีเด้
อ่ะมีหาคันเนาะในสาวน้อยเนาะ
อันนี้คือ
รถตู้แหม
เดือน ผ่อนเดือนละ22,000
อ๋อ22,000
22,246 นี่ล่ะ 5 ปีนะครับเนี่ยเอา5 ปี
5 ปีเหรอโอ้สุดยอดแรงบ่บ่นปานใด
อืม บ่หมดก็เอาไปคืนเขา
ว้าว
บอกไปตัดพ้อ พ่อแบบตัดพ้อว่า
ไปก็ไม่ขึ้นเขา
คันนั้นก็จอดคันนั้นให้มันพักก่อนมันแล่น2 ปีละ
จะอ่ะขนาดนี้
2 ปีกว่าแล้ว
อันนี้เรียนต่อปริญญาปีเด้อ
คันแล่นต่อมันก็จอดหั้นให้พักผ่อน
แล้วหามันเงินมันครับ ให้มันผ่านคราวเดียวละ5 ปีนี่
ขนเงินขนเข้ามาค่ะเนาะ
เออคราวเดียว
ระดับพ่อกรรชัยแล้ว
แต่นี่ก็5 ปีแล้วอยู่นี่
แป๊บเดียวละไป
อ้าว ขอบคุณ
วันนี้มันมีอยู่ที่เนาะ
ฮะ
บอก
ท่อแอร์
อยู่ตรงนี้พัดลมหน่อย
นะมากแต่ว่ามันคันได้เอานี่ออกกว้างขนาดนี้
แม่น
อุ้ยใส่ที่นอนได้
เออ
ให้ที่นอน
ใส่ที่นอนได้เลยเด้นี่
นอนหลับสบายเลยล่ะ แฮ่งไปเสียบปลั๊กเปิดแอร์แล้วก็
อืม
หาแต่หม่องเสียบปลั๊กเนาะ
ความฝันนั่นนี่ความฝันนั่นนี่ คิดว่าเพิ่นเฮ็ดได้สุดยอด
เออ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
มันคือเพิ่นในไอ้นั่น
อืม
บอกแกของนั่นบอกแกของนั่น
บอกเจ้าของนั่น เออบอกเจ้าของนั่น
เขาละเฮ็ดทุกมื้อเขาละเฮ็ดเป็นอาจินแล้ว
ใคร ใคร ใครแต่โพสต์เหนื่อยจังเลยวันนี้อะไม่ต้องไปโพสต์หรอก
เออ
อู้ยอย่าได้มันพลาดละเราจะปรับปตทเห็นบาปละ
สร้างแล้วอ้ายคือนอนได้คือเฮ็ดงานตลอดนำกันอยู่
เอา เอา กูก็คือนอนได้ซั้น
เออ
เออ
บ่ไปหอดหน้างานจักเทื่อ
ไผ
นี่
มันเมื่อยเนาะครับผู้เดียวกับผู้เดียว
เออๆๆโอ๊ย อะพ้อกัน
ไปหอดหน้างานจะมาตื่นมานี่แนวทายเด้
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เอาต้องให้มีแนวทางเห็นบ่
แล้วคนเราตื่นมาทายนอนเอา
ของคือมาทำจังซี่
มาเด้องวดนี้มาเด้อ60
มาเลยแล้วเออ
3660นี่ต้องมา
สายแดงนี่ 360
อ่าฮะ
ซื้อเลขลาวมื้อน่ะ 3003
คิดว่า 3660อยู่เด้ 360
พ่อไปเอารถที่ไส
เออ ขอนแก่น
ขอนแก่น
แล้วมันคือแบบโตโยต้ามันล่ะ
ชื่อมันอมตะขอนแก่น
อ๋อ
เออ สวย
อะ
นี่ล่ะเรียก
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
อัน พี่น้อง